ข้าพระพุทธองค์มีนามว่าปุกุสะ บุตรของมลกษัตริย์ และเป็นสาวกของท่านอาลารดาบทกาลามโคต เดินทางออกจากเมืองกุสินารา เพื่อจะไปยังเมืองปาวานคร ครั้งนี้นับเป็นโชควาสนาของข้าพระพุทธองค์อย่างยิ่ง ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าชีวิตนี้ขอให้ได้มีโอกาสสดับฟังพระธรรมจากพระพุทธองค์สักครั้งหนึ่ง
ดูก่อนปุกุสะ จิตนี้ผุดผ่อง แต่ต้องเศร้าหมองด้วยอุปกิเลสที่จรมา ปุถุชนผู้มิได้สดับย่อมไม่รู้ข้อนั้นตามเป็นจริง ผู้ไม่ได้เรียนรู้ย่อมไม่มีการอบรมจิต ส่วนอริยสาวกผู้ที่ได้ฝึกฝนปฏิบัติดีแล้ว ย่อมทราบข้อนั้นตามเป็นจริง อริยสาวกผู้ได้สดับ ย่อมมีการอบรมจิต ปุกุสะ เราไม่เล็งเห็นธรรมะอื่นแม้สักอย่าง ที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วเหมือนจิต ท่านจงกำหนดจิต ระลึกถึงคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ ศีลอันดีงามของตน ทานที่ท่านสละแล้ว และเทวดาที่แตกต่างกันในทาน ศีลและการปฏิบัติภาวนา เมื่อท่านกำหนดจิตระลึกถึงอยู่ดังนี้หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ในคราวนั้นจิตของท่านย่อมไม่มีราคะโทสะโมหะครอบงำ ย่อมเป็นจิตตรงโดยการระลึกถึงอยู่ ย่อมได้ความเข้าใจในอรรถธรรม ได้ความปราโมทย์อันประกอบกับธรรม ได้ความปราโมทย์แล้วปิติก็เกิด ปิติเกิดแล้วกายก็สงบ กายสงบแล้วก็ได้ความสุข ได้ความสุขแล้วจิตก็ตั้งมั่น อันนี้แหละเรียกว่าผู้ถึงความสงบ ถึงความไม่มีทุกข์ ถึงกระแสธรรม
ผ้าสิงคีวันสองผืนนี้มีค่าสูง เพราะเป็นผ้าเนื้อละเอียด ทออย่างประณีต สีดังทองสิงคี ข้าพระพุทธองค์ขอน้อมถวายเป็นเครื่องสักการะบูชา ขอพระพุทธองค์ทรงรับไว้ด้วยเถิด
ปุกุสะ เราขอรับผ้าสิงคิวันไว้เพียงผืนเดียว ส่วนอีกผืนนั้น ท่านจงถวายแก่พระอานนท์ซึ่งเป็นพุทธอุปถากเถิด
ผ้าสิงคิวันนี้สูงค่ายิ่งนัก ขอพระพุทธองค์ทรงรับไว้คู่กันเถิด เพื่อจะได้นุ่งผืนหนึ่ง และห่มผืนหนึ่ง พระชีวีวันของพระพุทธองค์ดูผ่องใสงดงาม บริสุทธิ์น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก
อานนท์ ผิวกายของเรางามบริสุทธิ์ในสองคราวคือ ในคราวที่จะตรัสรู้ และในคราวที่จะปรินิพพาน จงเร่งเดินทางไปยังเมืองกุสินารากันเถิด จุนทะเป็นผู้ถวายอาหารบิณฑบาตมื้อสุดท้ายของเรา แต่ถ้าเราไม่บอกกล่าวให้ทราบต่อไป ผู้อื่นจะคิดว่าการถวายอาหารของจุนทะเป็นสาเหตุให้เราต้องดับขันธ์ปรินิพพาน อานนท์ บิณฑบาตทานที่มีอานิสงส์มากมีผลไพศาล มีอยู่สองคราวเท่านั้น คือครั้งแรก เมื่อนางสุชาดาถวาย เราก็ถึงซึ่งการดับกิเลส และอีกครั้งหนึ่ง ที่นายจุนทะถวายนี้ เราก็ถึงซึ่งการดับขันธ์ อันเป็นวิบากที่ยังเหลืออยู่ ถ้าใครๆจะว่ากล่าวนายจุนทะ เธอควรพูดให้เขาเข้าใจตามนี้ ถ้านายจุนทะเดือดร้อนใจ เธอพึงกล่าวให้เขาคลายวิตกกังวลเสีย อาหารของนายจุนทะ เป็นอาหารมื้อสุดท้ายสำหรับเรา